เพราะว่าคือคืออันนี้การจะพูดเรื่องความเสี่ยงก็ดีเหมือนกันที่คุณวรัตน์ถาม
ค่ะ
ความเสี่ยงนี่ผมคิดว่ามีสองอันนะผมเรียกว่าความเสี่ยงภายนอกกับความเสี่ยงภายใน
ค่ะ ค่ะ
ความเสี่ยงภายนอกคือความเสี่ยงที่เราควบคุมไม่ได้
ค่ะ
นะก็คือความเสี่ยงเกี่ยวกับตลาดหุ้นตลาดหุ้นจะขึ้นจะลงนี่เราคุมไม่ได้ฮะความเสี่ยงนี้นะฮะมันขึ้นถ้าเรา
อืม
เอ่อไม่ไม่โลภเวลาขึ้นเราทยอยขายนะฮะก็เป็นประโยชน์เวลาลงนะฮะเราทยอยซื้อก็เป็นประโยชน์นะแต่ถ้าหากว่ามันขึ้นเราตกใจนะฮะหรือดีใจว่าโอ้โหหุ้นที่ในพอร์ตมีกำไรนะมีความโลภอย่างนั้นอันนั้นก็ไม่ถูก
ค่ะ อือฮึ
หรือว่าตกมาทีหุ้นราคาตกก็ตกใจก็ไม่ถูกภายในก็ไม่ถูกผมคิดว่าแต่ความเสี่ยงภายนอกอันนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ยากแต่หลายคนชอบตามตรงนี้นะความเสี่ยงภายนอกเนี่ย ผมจะสนใจความเสี่ยงภายใน
ค่ะ
ความเสี่ยงภายในคือความเสี่ยงภายในเกี่ยวกับบริษัทนั้นนะฮะเช่นว่าเอาละตอนนี้ วัตถุดิบกำลังแพงขึ้นเขาบริหารยังไง นะฮะผมจะถามอย่างนี้ ราคาน้ำมันแพงขึ้นเขาบริหารยังไง
ค่ะ
นะฮะถ้าเขาตอบโจทย์นี้ได้ว่าบริหารโดยการซื้อล่วงหน้าโดยการที่ ทำสัญญายาวขึ้นหรือว่าการขายเนี่ยอาจจะขายน้อยลงอาจจะทยอยขายไม่ขายทันที
ค่ะ
ถ้าตอบโจทย์นี้ได้เนี่ยผมก็พอใจผมคิดว่าหน้าที่ของฝ่ายบริหารเนี่ย ในการสร้างมูลค่าเนี่ยเขาต้องบริหารความเสี่ยงพร้อมกันด้วย
อือฮึ
ถ้าบริษัทไหนที่เอาแต่มองโลกในแง่ดีจะโตขึ้นตลอดอย่างเดียวโดยไม่มองความเสี่ยงไม่บริหารความเสี่ยงเลยเนี่ย
ค่ะ
หุ้นอย่างนั้นก็อันตราย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น เวลาดูความเสี่ยงเนี่ยเราต้องดูว่าไอ้ความเสี่ยงภายในเนี่ยสำหรับผมนะเพราะว่าสำคัญกว่าความเสี่ยงภายนอก
อือฮึ
ความเสี่ยงภายนอกเนี่ยมันไม่รู้ว่าวันนี้ขึ้นดีเนี่ยเรานึกว่าหุ้นกำลังขึ้นเอาขึ้นเอาราคาน้ำมันขึ้นเกิดปุ๊บขึ้นมาจีนบอกตอนต่อไปนี้ไม่ขยายละจะหยุดละราคาน้ำมันอาจตกปึกกลับมาก็ได้
อืม
นะอันนี้มีความเสี่ยงภายภายนอกซึ่งคาดยากเหลือเกินนะแต่ถ้าเราไปไปดูความเสี่ยงภายในแล้วดูผู้บริหารที่เขาบริหารความเสี่ยงให้ดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าตรงนี้สำคัญซึ่งซึ่งตรงนี้เราผมคิดว่าเราเราพูดกันน้อยเกินไปนิดหนึ่งในในวงการนะฮะอาจจะต้องมีการสัมภาษณ์หรือคุยกับทางด้าน ซี อี โอ หรือกรรมการของบริษัทให้มากขึ้นเพื่อให้
ค่ะ
นักลงทุนมีความรู้ตรงนี้มากขึ้นสักนิดหนึ่งเพราะว่านักลงทุนโดยทั่วไปเนี่ยการที่จะไปเจอ ซี อี โอ เนี่ยไม่ใช่ของง่าย
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าอย่างนี้ทาง Money Channel ก็ดีเนี่ยนะหรือ Money and Wealth อาจจะใช้วิธีนี้ช่วย educate ทางทาง
ค่ะ
นักลงทุนตรงนี้ได้มากขึ้น
อือฮึ
นะครับ
ค่ะตรงนี้คุณคุณคุณเทพตอบสักนิดนึงนะเหลือเวลานิดนึงฉันพยายามจะเหลือไว้สักห้านาทีให้ทุกท่านได้ถามคำถามบ้างนะคะเรื่องของการลงทุนเนี่ยค่ะที่เกี่ยวกับเมื่อสักครู่ที่ถามไปสำหรับคนที่หนึ่งปีกับคนที่สามารถถือได้มากกว่านั้นคือเกินหนึ่งปี วิธีการเลือก
เอาผมว่าผมว่าน่าจะเหมือนกันความความเห็นผมนะฮะแต่ว่าจริงๆคือคือคือ
ค่ะเหมือนกัน ค่ะ หรือว่าถ้าถือมาอย่างคุณเทพบอกอาจจะขายบ้างถ้าราคามันขึ้นอันนี้ผิดกฎไหมคะ
ไม่ผิดไม่ผิดนะฮะคือผมผมต้องใช้คำว่าทยอยขายนะครับ
ก็ไม่ผิดนะคะ ค่ะ
เช่นเราซื้อมาสามสิบมันขึ้นไปสี่ห้าอาจจะขายนิดนึงห้าสิบก็ขายหน่อยนึงค่อยๆขายทีนี้เมื่อเราขายไปแล้วเนี่ยต้นทุนเราก็ลดลงนะครับส่วนพวกหนึ่งปีเนี่ยผมคิดว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมผมผมยังมองภาพไม่ออกคือคือผมยังทำอย่างพี่ทั้งสองท่านไม่ได้นะ
ค่ะ
โดยโดยหลักแล้วผมคิดว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนแล้วเนี่ยนักลงทุนเราควรจะเข้ามาถือหุ้นมากกว่าที่จะมาค้าหุ้นนะฮะถ้าเราเป็น
อืม
trader ก็ไอ้พวกหนึ่งคือไม่สนใจอ่ะมันจะเป็นไงก็ช่างมันแต่ในเมื่อเราทุกคนเป็นนักลงทุนคำว่านักลงทุนคือต้องมาถือฮะแต่ว่าถือเนี่ยถืออย่างไรให้ safe ถืออย่างไรให้ปลอดภัย
อือหือ ค่ะ
ก็คือถือด้วยต้นทุนที่ลดลงเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เราหวังว่าผลประกอบการของบริษัทจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะสิ่งที่มันผ่านมาในอดีตนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะเป็นอนาคตเป็นอนาคตจะเป็นอย่างนั้น แต่อย่างน้อยมันเป็นแนวทางบอกว่าคนเนี้ยเคยสอบได้มาอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการคัดเลือกสำหรับผมนะน่าจะเหมือนกัน แต่ถ้าบางท่านอาจจะมี มีโพยบ้ายหวยนะผมไม่รู้นะอันนั้นอันนั้นอันนั้นผมผมเข็ดละ
อืม ก็ก็อันนั้นก็ไม่ใช่แนว
ไม่ใช่แนวนี้
ถ้าแนวอยากจะเป็นหุ้นหาญทองคำก็ต้องอย่างคุณเทพแล้วก็อาจารย์ Nivest นะคะ
อย่างนั้นผมขออนุญาตก่อนแล้วกันนะครับ คือคำว่ามูลค่าหุ้นนี่นะฮะ ที่ที่เราสองคนพูดเนี่ย คือในการทำทำธุรกิจนี่นะฮะ ตัว ซี อี โอ เนี่ย จะต้องทำให้เกิดมีกำไรสุทธิ นะฮะเป็นคำตอบสุดท้าย ทีนี้การทำกำไรสุทธินั้นเนี่ยต้องเป็นกำไรสุทธิที่มีคุณภาพ หมายความว่าเป็นกำไรสุทธิ ซึ่งมีเงินสด ไม่ใช่ว่ากำไรเพราะว่าอยู่ในลูกหนี้ยังเก็บไม่ได้ อยู่ในสินค้าเก็บไม่ได้ก่อน นี่ข้อหนึ่งนะฮะทีนี้ว่าได้ตรงนี้ปุ๊บ เราก็ดูว่ามูลค่าหุ้นตรงนี้ เราจะคำนวณอย่างไรนะครับ มันมีหลายวิธีฮะหลายวิธีก็คือบางคนก็ใช้วิธีแบบ discount กระแสเงินสด ซึ่งมันยากนะฮะบางคนก็ใช้ พี อี ง่ายๆ ของผมต้องบอกของผมก่อนนะดรวิเวกจะต่างกันไปผมจะใช้ dividend yield เป็นหลัก ผมยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าหุ้นตัวเนี้ยไม่รู้ว่าจ่ายเงินมาผมให้ผมสองบาทนะฮะถ้าผมต้องการผลตอบแทนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เอาสองบาทตั้งหารด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะได้เท่ากับสองบาทหารด้วยจุดหนึ่งก็คือเท่ากับยี่สิบบาทนะครับคราวนี้บางทีเนี่ยผมรอตั้งนานยี่สิบบาทมันไม่ได้เพราะว่าคนมันเทรดกันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดบาท ผมบอกเอ๊ะมันก็ จะว่าสูงกว่ามูลค่าเราก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าผมก็ลองคิดว่าถ้าสองบาทหารด้วยยี่สิบเจ็ดบาทเนี่ย มันก็ยังได้ประมาณ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ยังสูงกว่าผมไปฝากแบงก์ เพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้ผมอาจจะซื้อไว้แต่อาจจะไม่ซื้อเท่ากับตอนยี่สิบ นะฮะเผื่อไว้ว่าถ้าเราซื้อยี่สิบเจ็ดบ้าง แล้วก็ถ้ามันลงมายี่สิบห้า ยี่สิบสี่เราจะซื้อได้เพิ่มเติมนิดหน่อยหรือยี่สิบซื้อได้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับแล้วถ้าผมซื้อมายี่สิบเจ็ดบาทเนี่ย ถ้ามันไปสี่สิบ ผมก็มีส่วนหนึ่งขายไป ขายเพื่อให้ต้นทุนลดมานะเป็นยี่สิบบาท ทีนี้ไอ้ตัว value ตัวเนี้ยมันก็จะขึ้นลงๆแล้วแต่ว่าผมใช้อัตราผลตอบแทนอะไร เช่นเดียวกับทางด้านพวกใช้ พี อี นะ พี อี คุณจะเอา พี อี แบบสองสมมติ earning per share ออกมาสามบาท
อืม
พี อี สมมติสิบเท่าก็เป็นสามสิบใช่ไหมครับบางคนบอกใช้ พี อี สิบห้าเท่าก็เป็นสิบห้าบาท
ค่ะ
อันนี้การใช้ พี อี ก็ก็ต้องดูว่าเหมาะสมแค่ไหนเพียงไรเพราะฉะนั้นไอ้มูลค่าหุ้นก็คือ คือวิธีการคำนวณขึ้นมา ซึ่งเป็นตัวแบบ พอเห็นภาพฮะแต่ว่ามันมันคงไม่ชัดเจนนี่บอกขีดเส้นว่าต้องเท่านี้นะครับ
ค่ะยังไงอ่านอ่านในนิสามเนียนเบลได้นะคะ <laughs> มีมีเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้อาจารย์เสริมนิดนึง
อ่า ครับก่อนที่จะใช้ พี อี เนี่ยนะครับ เราต้องมั่นใจไว้ก่อนว่ากำไรเนี่ยนะฮะเป็นกำไรที่แท้จริงเป็นกำไรเนื่องจากความสูงนะ ไม่ใช่เป็นกำไรเนื่องจากความอ้วนหรือกำไรเนื่องจากความผอมนะ
อืม
เพราะนั้นด้วยเหตุตรงนี้เนี่ยทำให้ผมคิดว่า หุ้นส่วนใหญ่เนี่ยใช้ พี อี ไม่ได้นะครับอย่าไปดู พี อี ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่ากำไรที่เราเห็นเนี่ยเป็นของจริงมันเป็นกำไรจากความสูง คำว่ากำไรจากความสูงคืออะไร กำไรจากความสูงคือกำไรปกติที่มันควรจะเป็น คนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบมันควรจะหนัก ผมไม่รู้นะเจ็ดแปดสิบ คนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบควรจะหนักประมาณ หกสิบสมมุติอย่างนี้นะ ที่เราไปดูปุ๊บเนี่ยนะถ้าเราดูบริษัทหนึ่งเนี่ยเราบอกว่า ไอ้เนี่ยกำไรร้อยล้าน แล้วเราบอกว่าร้อยล้านเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยนะ เขาน่าจะเป็นกำไรปกติของเขา ใช่ไหมอันนี้ดูตัวอะไรมันดูได้หลายตัวนะฮะเช่นดูมาจิ้น ใช่ไหมสมมติว่าเขาขายธุรกิจหนึ่งเนี่ยนะเป็นธุรกิจที่เราบอกว่าธุรกิจธรรมดาธรรมดานะครับถ้าขายร้อยล้านบาทนี่นะมันน่าจะกำไรประมาณห้าล้านสมมติอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราดูตัวเลขแล้วปรากฏว่าไอ้กำไรที่เราเห็นเนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละไม่ได้เป็นกำไรผิดปกติใช่ไหมเพราะมีบางบางบริษัทเนี่ยช่วงที่เขาอ้วนนี่นะ ขายร้อยล้านกำไรยี่สิบล้านแล้วบอกไอ้นี่อ้วน ไอ้นี่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคนสูงร้อยห้าสิบดันหนักตั้งเจ็ดแปดสิบไอ้นี่คืออ้วนผิดปกติ เพราะนั้นเราต้องปรับใช่ไหมเราอย่าไปใช้ตัวเลขที่เราเห็นเพราะตัวตัวเลขที่เราเห็นมันเกิดจากความอ้วนมันไม่ได้เกิดจากความสูงนะเพราะนั้นจากตรงนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเรารู้ปุ๊บเนี่ยเอาอันนี้เป็นกำไรปกติเพราะนั้นบริษัทน้ำมันทั้งหลายบริษัทปิโตรเคมีทั้งหลายเนี่ยนะ ผมบอกเลยอ้วนทั้งนั้นอ่ะนะเพราะนั้นดูตัวเลขเนี่ยดูยาก นะเอาตัวเลขนั้นใช้แล้วบอกว่าโอ้ พี อี ต่ำมากเลยเพราะกำไรโตผิดปกติ จะมาในอนาคตเนี่ยทำไม่ได้หรอกเพราะช่วงนี้บังเอิญอ้วนไงแต่อนาคตเนี่ยมันต้องมีช่วงอ้วนผอมนะจะไปอ้วนตลอดเป็นไปเป็นได้ยากไม่เหมือนคนนะ
ค่ะ
คนนี่พออ้วนแล้วอ้วนตลอด โอเคเราได้แล้วว่ากำไรที่เราเห็นเนี่ยเป็นกำไรปกติและเป็นกำไรที่ยั่งยืนนะโดยเฉพาะถ้าเราดูแล้วธุรกิจเขายั่งยืนไม่มีปัญหาเนี่ยเรามั่นใจว่านี่คือกำไรปกติไม่ได้มีอะไรผิดปกติ จากตรงนี้เนี่ย เอาไปเลยว่า ถ้ากิจการเป็นกิจการที่ธรรมดามากๆธรรมดาก็คือโตไปเรื่อยๆช้าๆแต่ว่าไม่มีอะไรพิเศษอย่างสถาบันการเงินเนี่ยนะ
อืม
พี อี สิบเท่า
ค่ะ
มาอย่าไปเกินนะถ้าเราอยากจะซื้อ ถ้ากิจการดีดีค่อนข้างดีเลยนะ พี อี ไม่เกินสิบห้า ถ้าดีเลิศเลยอย่าเกินยี่สิบ ง่ายๆแค่นี้แหละนะมั่นใจก่อนว่ากำไรนี่ของจริงและจะเติมจะจะสามารถดำรงอยู่ได้ นะไม่ใช่เกิดจากความอ้วน เพราะนั้นก่อนจะดูหุ้นทุกตัวเนี่ยดูว่ามันอ้วนหรือมันผอม ซึ่งส่วนใหญ่เราไม่ดูหรอก ไอ้กิจการที่กำลังผอมๆไม่มีใครสนใจหรอก นะไม่ไม่มีนักเล่นหุ้นคนไหนสนใจ มีแต่กิจการที่อ้วนๆนี่แหละสนใจกันมากนะเพราะกำไรมันกำลังพุ่งกำลังเชียร์กันแหลก เพราะนั้นถ้าไปดูปุ๊บเราเอากำไรตัวนั้นมาใช้ปุ๊บเนี่ยนะมีโอกาสเจ็บตัวนะครับก็เอาแค่นี้ง่ายๆ
นิดหนึ่งนะคะเอ่อเขาถามว่าหุ้นสื่อสารเนี่ยเป็นหุ้นอ้วนผอมหรือเปล่าอาจารย์ Nivest ช่วยวิจารณ์ด้วยนะคะ
หุ้นสื่อสารนี่กว้างนะครับมีทำหลายธุรกิจนะ บางทีขายโทรศัพท์มือถือเนี่ยบางทีมันก็มันคนละเรื่องกับไอ้คนที่ให้บริการโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
เป็นคนละเรื่องกับอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมคือการดูผอมดูอ้วนเนี่ยไม่ได้ยากอะไรผมบอกแล้วว่า มือถือเนี่ยถ้าคนใช้แล้วเนี่ย มันเลิกใช้ไหม บอกไม่เลิก ใช่ไหมเพราะนั้น มันโตไหมมันก็โต แล้วมันจะโตไปเรื่อยๆหรือเปล่า เราบอกว่าเฮ้ยตอนนี้คนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยนี่มันใช้กันเลยนะ เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นที่ยังไม่ได้ใช้นะใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วแล้วพอพอใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยจะใช้คนละสองเครื่องไหม อ่าก็มีเหมือนกันนะแต่ก็น้อย
อืม
ใช่ส่วนใหญ่ก็ใช้กันเครื่องเดียวแหละเพราะฉะนั้นมันเป็นกิจการที่ ไม่ได้เกิดจากความอ้วนนะ
ค่ะ
แต่ว่าการเติบโตมันเนี่ยตอนนี้มันร้อยประมาณร้อยแปดสิบละ นะมันโตได้อีกสิบเซนต์นั่นเองร้อยเก้าสิบเรารู้ละนะเพราะรักษาระดับยอดขายตรงนี้ได้
อ่า อันนี้คือธุรกิจที่ขายเกี่ยวกับมือถือธุรกิจขายมือถือ
อ่านี่นี่คือมือถืออ่า นะเรารู้ว่ามันมันเป็นกิจการที่คงไม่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 อ้วนไม่ผอมหรอก
ค่ะ
แต่ว่าการเติบโตมันจำกัดแล้วล่ะเพราะมันโตมันเร็วมาก นะประเด็นประเด็นนี้ยังไม่ใช่ประเด็นใหญ่ครับนะเพราะถ้าเรารู้ตรงนี้เรารู้ว่ากำไรที่มันได้เนี่ยณวันนี้มันรักษาได้เพราะมันมันสูงขนาดนี้มันต้องหนักขนาดนี้แหละ แต่ประเด็นก็คือว่ากิจการมือถือทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นสัมปทาน
อืม
และเรื่องนี้กำลังเปลี่ยนแปลงแบบพลิกความพลิกอะไรมั่วเลย
ค่ะ อันนี้คือผู้ที่ให้ให้บริการโอเปอเรเตอร์ละ
เพราะสัมปทาน อืมสัมปทาน
พวกเอ เอ เอส พวก ดี แท็ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า สัมปทานใกล้จะหมด
ค่ะ
เหลืออีกสิบปี ใช่ไหมบางบริษัทอาจจะไม่ถึงสิบปี สัมปทานหมดแปลว่าอะไร ทรัพย์สมบัติหมด
อืมต้องคืนให้รัฐ
ใช่ไหมเพราะว่า สิ่งที่มีอยู่ทุกวันนี้
อ่าค่ะ
โอนให้ราชการโอนโอนให้ทสท
ใช่ค่ะ พวกเครือข่ายทั้งหลายนะคะก็ต้องโอนให้กับรัฐ
ก็ อ่า เขาจะทำยังไง ใช่ไหมเขาก็มีวิธีการแก้นะแต่ว่ากฎเกณฑ์ทั้งหลายกำลังเปลี่ยนแปลงมโหฬาร
อืม
เรื่อง access charge เรื่องอะไรโอ้ฟังแล้วปวดหัวเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมคือฟังแล้วแบบงงจริงแล้วถ้าเรายังงงจริงๆเนี่ยนะคุณจะบอกว่าคุณรู้อ่ะไม่รู้อ่ะงงจริงๆแม้กระทั่งบอกเขาเขียนเอาไว้เนี่ยนะคุณยังไม่มั่นใจเลยนะทุกวันเนี่ย
<laughs> ค่ะ
มีบางบริษัทก็บอกว่าชนะคดีราชการ ต้องจ่ายมาสองหมื่นล้านถามว่ามึงจะได้จริงเหรอ
<laughs>
ใช่ไหมทำอะไรกับราชการไม่ใช่ง่ายนะใช่ไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ความไม่แน่นอนตรงเนี้ยถ้าคุณจะลงทุนพวกนี้ พยายามทำให้เคลียร์ก่อน
อือหือ
ใช่ไหมถ้าหุ้นมันมีสี่ห้าร้อยบริษัทนี่นะ เราก็จะทิ้งไปสักบริษัทหนึ่งก็ไม่เดือดร้อนหรอกถ้าผมมีความคิดง่ายๆว่า
อืม ค่ะ
เฮ้ยโอ้โหชีวิตเราคนเดียวเนี่ยนะคุณจะหาผู้หญิงขึ้นมาห้าร้อยคน
ค่ะ
ห้าคนก็เกือบตายอยู่แล้วอ่าใช่ไหมก็เอาเอาเลือกเฉพาะที่เราชอบที่สุด
อาจารย์กำลังบอกว่ากลุ่มนี้นอกจากว่าจะอ้วนผอมแล้วเนี่ยก็ยังมีโรคด้วย
แค่นี้ เออมีโรคซึ่งแบบว่ารักษาได้ไม่ได้ไหมแล้วผ่าตัดออกมาจะตายจะรอดถ้าถ้าผ่าตัดสำเร็จรอดโอ้รวยถ้าผิดคาด
โรคแทรกซ้อน อ่า
ตาย
เสี่ยงเกินไป
เสี่ยงเกินไป
แม้จะทำประกันชีวิตไว้ก็ตาม
อ่ามันประกันไม่ได้เลยตอนนี้ตายไปแล้วไงประกันชีวิตนี่เมียได้
ค่ะ อืม <laughs> อาจารย์นี่เขาถามมาต่ออีกนะเขาบอกว่าน้ำมันพืชเนี่ยมันเป็นแบบอ้วนๆผอมๆหรือเปล่านะคะอาจจะได้สั้นๆนิดหนึ่งนะอาจารย์
อ่า อ่า ก็ก็ก็ฟังดูดิว่าคำว่าอ้วนผอมนี่แปลว่าอะไร
อืม
เรากินน้ำมันพืชคนละขวดไอ้ไม่ใช่คนละขวด ครอบครัวนึงกี่ขวดก็เท่านั้นนั่นแหละมันก็เพิ่มอีกนิดหน่อยมัน
ค่ะ
มันไม่เท่าไหร่หรอก
อือหือ
แต่ว่าไอ้ที่ราคาไอ้ที่กำไรมันเพิ่มยอดขายมันเพิ่มเนี่ยไปดูเด็ จากน้ำมันพืช ขวดสามสิบไม่รู้เท่าไหร่นะสามสิบกลายเป็นสามสิบสี่สิบห้าสิบอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเกิดจากความอ้วน
ค่ะ ค่ะ
นะ ไม่เกี่ยวกับน้ำมันนะกินแล้วอ้วน
อืมอืม
แต่ราคามันขึ้นไปเพราะฉะนั้นมันก็มีมีประเด็นตรงนี้อยู่นะครับ
ค่ะ ก็คืออาจจะอ้วนๆผอมๆนิดนึงตรงนี้ไหนๆเมื่อสักครู่นี้ก็มีอ้างอิงถึงนะคะเกี่ยวกับปิโตนะคะ
ครับมาครับ ครับอ่าตัวเขาเขาเขายกมือ
ค่ะ ว่า หุ้นอะไรนะคะ
หุ้นกลุ่มกลุ่มโรงพยาบาล
โรงพยาบาลนะคะ
ถ้าราคาถูกระยะยาวเออหุ้นโรงพยาบาลนี่สูงไหมเออต้องถามก่อนว่าสูงไหม
ค่ะ
คำตอบคือสูง เพราะว่าอะไร คนเราเนี่ยเริ่มแก่ตัวแก่ตัวใช่ไหมอีกสิบปีเนี่ยพวกเราจะต้องเข้าโรงพยาบาลกันเยอะขึ้น
อือหือ
ใช่ไหมเพราะว่าคนแก่เนี่ย ต้องใช้บริการพยาบาลมากขึ้นถูกไหมตอนนี้ที่ครอบที่บ้านก็เห็นอยู่แล้วนะ ระดับพ่อแม่เรานี่ตอนตอนนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลกัน
สาวๆก็เข้าหนุ่มๆก็เข้านะอาจารย์เพราะว่าเพื่อ
เข้าน้อยหน่อย
ความสวยความงาม
เออความสวยความงามแต่ว่าความสวยความงามก็ยังเออ
รักษาสุขภาพ ค่ะ
บังเอิญไม่ได้อยู่ในตลาดนะไอ้ความสวยความงามอ่ะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ถ้าถ้าเข้าตลาดน่าสนใจเหมือนกัน
<laughs>
ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้เขาทำกันเป็นว่าเล่นเพราะนั้นมันสูงได้ใช่ไหมมันมีโอกาสสูงอยู่อีกนานพอสมควร
อือหือ
จริงๆกิจการก็ใช้ได้นะเข้าโรงพยาบาลนี่ไม่ต้องถามราคานะนะถ้าถามราคาก่อนเนี่ยมันหมออาจจะมองมองว่าแต่ผมก็ไม่มั่นใจนะ ว่าถ้าราคานี้เนี่ยมันจะไปรอดหรือเปล่า
อาจารย์มองว่าสูงแล้วตอนนี้กลุ่มโรงพยาบาล
ใช่ไหม ไม่ไม่คือคือกิจการเขาเนี่ยสูง
หรือว่ายังไงฮะ ค่ะ
หมายว่าโตโตนะครับ
โตดีแต่ราคาปัจจุบัน
กิจการทุกอย่างเนี่ยดีหมด แต่ต้องดูที่ราคา
อืม
นะเป็นกิจการที่อยู่ใน list ผมตลอดเวลา
ค่ะ
ใช่ไหมว่า list เนี่ยเป็นกิจการที่ลงทุนได้
ค่ะ
เพียงแต่คุณต้องดูว่าราคามันเหมาะสมหรือเปล่าเพราะกิจการโรงพยาบาลที่ดีๆที่จะสูงโตเร็วเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ราคามันบังเอิญมันวิ่งขึ้นมามหาศาลช่วงสองสามปีนี้ หลายเท่าเลยนะเพราะนั้นต้องคิดว่าคุ้มไม่คุ้ม พี อี มันเกินยี่สิบเท่าไหม ถ้าบอกว่าโอ้โหสามสิบเราต้องคิดแล้วสามสิบเอาไหมต่อให้มันดีสุดยอดเนี่ยใช่ไหมครับ
ค่ะ อาจารย์มีอยู่ในพอร์ตบ้างไหมคะตัวนี้
ตอนนี้ไม่ยังไม่มียังไม่มี
ในในในกลุ่มโรงพยาบาลไม่มีแต่คิดจะมันจะซื้ออยู่เหมือนกัน
ไม่ใช่คืออยู่ใน list ไง
ค่ะอยู่ใน list ว่าสนใจ
คืออยู่ใน list ตลอดเวลาผมไม่มี list ตลอดเวลาว่าหุ้นตัวนั้นเป็นยังไงรอมันก็รอสาวไง
ค่ะ
นะรอจนเขาแต่งงานเรียบร้อยแล้ว
<laughs> สาวเมื่อไหร่จะลดค่าตัวสักที
นะ ไม่ตอนนี้กำลังรอเขาหย่าอีกโอ้
อ๋อ
ครับใช่ไหมก็คือว่าก็คือว่าคำว่าหย่าก็คือว่าเราก็ดูมันผ่านไปใช่ไหมไม่ได้ซื้อหุ้นเลยเนี่ย
อ่า
มันก็ผ่านไปเราคิดว่าหมดสิทธิ์แล้วเพราะราคามันวิ่งไปเรื่อยๆไม่กลับมาลงมาที่ที่ที่เราต้องการแต่วันดีคืนดีเขาจะหย่าไงก็คือราคาตกควบมามาด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ตกควบมาเหลือ
ค่ะ
พี อี สิบเท่าสิบห้าเท่า
ค่ะ
เราบอกเฮ้ยอย่างนี้เอา นะเราไม่แคร์เท่าไหร่นะเรื่องเป็นไม้เป็นอะไรเนี่ยอ่า
อืม <laughs> แหมอาจารย์เขาครอบครัวเยอะด้วยหรือเปล่าคะประเภทแบบว่าญาติโกโหติกาเยอะมากเลยสำหรับหุ้นโรงพยาบาลกลุ่มนี้
ก็ก็ต้องเลือกไงไม่เอาทุกไม่เอาทุกโรงพยาบาลนะ
ค่ะ
เพราะบางโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ไม่ได้โตมากมายอะไรมันเป็นโรงพยาบาลอีกแบบหนึ่ง
อืม ค่ะ
มันมี category ของมันต้องดูเป็นนะครับ
ค่ะเอาละค่ะอันนี้น่าจะสุดท้ายหรือเปล่าคะเพราะว่าเวลาเกินมาเยอะปิโตรเคมีนะคะคุณเทพจะเสริมนิดนะคะเขาบอกมันจะเป็นขาลงอีกยาวนานแค่ไหน
ต้องเรียนอย่างนี้ครับคือผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน petrochemical เลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นธุรกิจที่ ดูยากจริงๆนะฮะมันมีเรื่องของเฉพาะศัพท์ของมันผมยังไม่รู้เลย พี เอ็กซ์ บี เอ็กซ์ อะไรเยอะแยะหมดนะฮะ ต้องต้องขออนุญาตว่าคำถามนี้ถามผิดคนนะฮะผมจะสนใจพวกไอ้อาหารเอ่ยไอ้ที่เช่าง่ายๆคืออะไรที่มันยากเกินไปเนี่ยผมก็ผมไม่ไหว
อืม ค่ะ อสังหาริมทรัพย์ก็ชอบ
อสังหาริมทรัพย์ก็ชอบประเภทที่ให้เช่าครับ
อ๋อ
ที่ให้เช่าเพราะว่ารายได้มันมาตลอดประเภทซื้อมาทำทำเสร็จแล้วพัฒนาขายนี่ก็ก็ยังยังมีน้อยอยู่
อืม ค่ะ
ครับ
ให้เช่าก็อย่าง ซี พี เอ็น อย่างนี้ก็ใช่นะคะ
ทำนองนั้นครับทำนองนั้น
อืมค่ะ <laughs> อาจารย์ฮะตบท้ายนิดนึงค่ะเชื่อว่าตอนนี้หลายท่านสนใจนะคะวันจันทร์นี้จะเปิดจองแล้วอาจารย์ Nivest พูดถึงน้ำประปานิดนึง
เอ่อ น้ำประปานี่ก็ ก็ก็ไปดูราคามันนะครับเพราะว่า
อืม
กิจการน้ำประปาเนี่ยไม่สูงไม่ผอมไม่สูงไม่อ้วนไม่ผอมคือเป็นกิจการที่แบบว่า
ค่ะ สม่ำเสมอ
พูดง่ายๆว่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะทรงที่คงที่อะไรเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้นนะอาจจะเติบโตได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วแหละเขามีสัญญาที่จะต้องไปใช่ไหมส่งน้ำให้อะไรให้มันก็โตได้ถ้ามันมีคนอะไรต่างๆมาแต่ว่าเราต้องคิดอย่างนี้ครับว่าการเติบโตที่ผมว่านี่นะมันต้องเป็นการเติบโตจากภายใน
ค่ะ
นะก็เติบโตไปเรื่อยๆโดยที่ว่า มันมีการเติบโตอีกแบบหนึ่งนะบอกสูงไม่ได้ก็เอาสองคนมาต่อกันไอ้แบบนี้ไม่เอาแปลว่าอะไร
อ่า
แปลว่าเวลาจะขยายงานเวลาจะขยายยอดขายก็ต้องไปกู้เงินไปเอาเงินไปอีกก้อนหนึ่งไปสร้างโรงงานเพิ่มอีกโรงหนึ่งสองโรงไอ้แบบนี้เนี่ยมันเป็นการโตที่ไม่เป็นประโยชน์
ค่ะ
นะมันต้องเติบโตจากภายในว่า
อืม
ผมไม่ต้องเพิ่มทุนผมไม่ต้องกู้เพิ่มไม่ต้องอะไรคล้ายๆอย่างนั้นนะนะแต่ว่ามันโตไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ใช้เงินจากภายใน แต่ว่าถ้าใช้เงินจากภายนอกเมื่อไหร่เนี่ยมันก็มีต้นทุนมีอะไรเป็นการเติบโตที่ไม่เป็นประโยชน์ซึ่งพวกนี้มัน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 ซับซ้อนไปอีกขั้นหนึ่งนะ
อืม ค่ะ อืม
อย่าไปยุ่งมันมากมันก็ว่าคือคือว่า
ค่ะ
อย่างนี้ต้องไปเล่นเรื่องของ อาร์ โอ อี ไปเล่นเรื่องของว่าที่สร้างไปแล้วได้กำไรดีไม่ดีอะไรมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแหละนะครับ
ค่ะ ค่ะสรุปแล้ววันจันทร์นี้จองซื้อดีไหมคะอาจารย์น้ำประปาไทย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> คุณคุณคุณเทพล่ะคะสนใจไหมคะน้ำประปาไทย
พอดีไม่ได้ตามเลยฮะ
อืมค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามเราทั้งสามคนนะคะจนจบขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณทั้งคุณเทพแล้วก็อาจารย์ Nivest ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ